มื้อนี้มาเลาะสวนหลังบ้านพ่ออีกแล้ว ต้นที่เห็นนี่คือหม่อนไข่เด้อจ้ะพี่น้อง แต่ว่ายายมองก็จำบ่ได้ว่าเจ็ดถึงแปดปี แต่ว่าเขามีเขามีหมากให้กินทุกปี เขามีหมากเรื่อยๆเมื่อปีจ้ะพี่น้องอยู่นี่ก็สิเป็นสวนผสมเด้อจ้ะพี่น้อง เกษตรอินทรีย์ผสมผสาน ผักอีหุ่มนี่ก็มีหมากให้กินเมื่อปีพี่น้องนี่มารุมมารุม เดินมาก็ขมิ้นขาวนี่ขมิ้นขาวนี่อร่อยมากกินกับป่นกับลาบกับก้อยแซ่บหลาย นี่ตะเคียนทองกำลังปลูกเพิ่มด้วยจ้ะพี่น้อง อันนี้ก็สตอ แตนแตนแตน ใบสาบเสือนี่ก็มีไว้เป็นยา <laughs> อันนี้ก็สตอพี่น้องเนี่ยเนี่ยเนี่ย ถัดจากนั้นนี่มา พี่ของเรื่องยายมองสิพามาชมสวนผักหวานป่าสวนที่สาม สวนที่สามอายุเกือบห้าปีแล้วจ้ะพี่น้อง สวนนี่ก็สิมีต้นพี่เลี้ยงหลายอย่างเด้อจะมีต้น มะขามเทศเนี่ย อันอันนี้ต้นมังคุดต้นนี้ก็ได้กินแล้วเด้อจ้ะพี่น้อง เนี่ยปลูกแซมๆเหมือนพี่น้อง ก็จะมีต้นตะขบเด้อเป็นพี่เลี้ยงแต่ที่มีแซมกันเหมือนมีทั้งต้นมะพร้าว นี่จ้ะพี่น้อง เนี่ย ต้นพี่เลี้ยงเขาก็สิมีหลายอย่างเด้อเพราะว่าน้องเพิ่นปลูกแซมจ้ะพี่น้องก็สิเริ่มมีย่างหน้าสวนนี่มีเห็ดอะไรจ้ะพี่น้อง มีเห็ดขึ้นมาให้กินแล้ว อ่าทำไปทำมาสวนผักหวานป่าสวนนี่ก็สิ สิมีทั้งต้นย่างหน้า เออมีต้นพะยุงอู้ทั้งพุ่นก็สิมีทั้งพุ่นก็มะขามโม่งพี่น้องนี่นี่เดี๋ยวก็สิได้กินแล้วจ้ะพี่น้องอันนี้คือ
นู่ มะกอก
ต้นมะกอกที่ยายมองปลูกไว้ก่อนเพื่อนเลยปลูกไว้นานมาก บ่แม่นสิเกือบสิบปีแล้วป่ะจ้ะพี่น้อง นั่นล่ะยายมองก็มาเสียบเสียบไว้เนาะ เพราะว่าแต่ก่อนเนี่ยมันเป็นเอากล้วยมาปลูกนำ แล้วกะ เพราะน้ำท่วมแต่ว่ากล้วยก็ไปเบิดแล้วแต่ว่าใกล้เป็นสวนอันนี้พี่น้องนี่ ใกลายเป็นสวนผักหวานป่างามๆเลยจ้ะพี่น้องเดี๋ยวยายมองสิพาไปเมืองฟังนั่นเด้อ เนี่ยพี่น้อง สวนนี้มีเห็ดแล้วต่อไปก็จะเก็บเห็ดอะไรคุณพอง
เห็ด ละโงกค่ะ
อ่าต่อไปสวนนี้สิได้เก็บเห็ดละโงกด้วยจ้ะพี่น้อง เนี่ยงามเลยจ้ะพี่น้องเนี่ยเขาเขามีต้นพี่เลี้ยงเยอะเลยมีทั้งต้นดอกแครต้นมะขามเทศเยอะเลย มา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 ปลูกเห็ดป่าเห็ดสวนให้เป็นป่าพี่น้อง แทนแทนแทน เห็ดสวนให้เป็นป่า <laughs> อันนี้สิเฮ็ดหน้าปก <laughs> นี่พี่น้อง เออ เนี่ย เริ่มปลูกได้แล้ว ต่อไปนี่มันสิบ่มีป่าให้เขาไปเก็บผักหวานป่าพี่น้อง ปลูกไปเลย ปลูกก็ง่ายเนาะ ได้เม็ดมาแล้วก็นอนนอนไว้ใต้ต้นพี่เลี้ยงพี่น้อง ผู้ใดที่คิดสิสิปลูกผักหวานป่าก็ปลูกพี่เลี้ยงไว้ก่อนเนาะ พี่เลี้ยงผักหวานป่าก็สิมีที่เขามักเนาะ สิปลูกง่ายใหญ่ไว้ทุกคนในครัวเรือน ปลูกไว้คือผักชะอมพี่น้องผักหวานป่ามากมากเลยผักชะอมผักขาภาษาอีสานบ้านเนี่ยมองเอิ้นว่าผักขาเนาะพี่น้อง เดี๋ยวถ่ายคลิป มาถึงถ่ายคลิปเลยเด้อนี่สวนนี่ก็สิเป็นสวนผสมมีเบิด อีหลอกดอกกระเจียวแล้วก็ว่านมหาอุดม มันสิมีหลายสีพี่น้อง บางคนก็ว่าสามสีสี่สีห้าสี มีเบิด ขมุกก็มีเต็มสวนเลยจ้ะพี่น้อง ปลูกกิน แบ่งปัน เหลือก็ปลูกขาย พอแล้วบ๊ายบาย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 โอเค เพราะว่ามันได้ สี่นาทีกำลังดีเหลือสี่นาที เอาขอไปตัดออกกันที่เหลือสี่นาทีกว่าๆเอาผู้ทองมานี่ วันนี้ที่เอาอันนั้นเด้อ